จิตสังหรณ์แมน ยูโร 2024 รอบชิงชนะเลิศ สเปน อังกฤษ ให้น้องออก้าเป็นคนตัดสิน น้องออก้าทายถูกมาแล้วแมตช์หนึ่ง เลือกอังกฤษพักดีมา รอบนี้จะเป็นไทยดู ออก้าครับ ออก้าครับลูก เลือกไหนครับ เลือกแชมป์ยูโรพี่โป้งหน่อยอันไหนเป็นแชมป์ยูโรครับ เลือกมาเลือก โอเค โอเค เหมือนจะอ้าปากนะวันนี้อันนี้ดู one two เดี๋ยวให้คนเลือกก่อน อ่ะ กินไปลูก มาดูกันอะไร เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อังกฤษ อังกฤษ น้องเลือกอังกฤษอีกแล้ว เดี๋ยวรู้เรื่อง ออก้าแม่นไม่แม่นถ้าอังกฤษแชมป์นี่คือ อันนี้คือ เดี๋ยวรู้กัน ออก้าแม่นไม่แม่น จะได้ไม่ตกงานเหมือนฮอทดอก